สวัสดีทุกท่านนะผมหลายคนก็คงจะรู้กันแล้วใช่ไหมครับว่าสาวอวบมีอายุคนนี้เธอเป็นใครเธอก็คือคุโนอิจิชิโนบุนั่นเองจากที่ผ่านมานะครับเราก็จะเห็นว่าเธอนั้นอวบอ้วนอยู่ตลอดแต่ว่าตอนนี้นะครับเธอนั้นกลับมาผอมสวยสะพรั่งเหมือนกับในอดีตเหมือนเดิมนะครับผมมาดูกันครับว่าทำไมเธอถึงผอมลงได้ขนาดนี้แต่ก่อนที่จะเข้าเรื่องนะครับผมก็ต้องขอฝากอีกหนึ่งช่องของผมหน่อยนะครับนั่นก็คือช่องคุณพ่อช่วยด้วยเป็นช่องที่จะพาแก้ปัญหาหรือเทคนิคต่างๆโดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์โปรแกรม Word Excel PowerPoint ต่างๆอะไรพวกนี้ยังไงก็ฝากเข้าไปติดตามหน่อยนะครับผมขอขอบคุณล่วงหน้าเลยครับผมซึ่งสาเหตุที่ชิโนบุกลับมาผอมอีกครั้งนะครับก็เพราะว่าเรียวคุกิวนั้นดูดสารอาหารออกไปในตอนที่สู้กันก่อนหน้านี้คือน่าจะดูดไขมันซะมากกว่าละมั้งแบบนี้ด้วยเหตุนี้นะครับมันก็เลยทำให้ชิโนบุนั้นกลับมาสวยสะพรั่งได้อีกครั้งอย่างนี้ก็ดีนะครับผมมาดูดขอยจักบาทนะ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูข้อมูลของชิโนบุกันสักหน่อยนะครับว่าเธอนั้นเป็นใครมาจากไหนมีความสามารถยังไงโดยชิโนบุนั้นเธอเป็นนินจาสาวที่ชาววาโนะเรียกกันว่าคุโนอิจิตั้งแต่ในสมัยเด็กเธอนั้นอยู่ในกลุ่มของนินจาโอนิวะบังชูที่มีหน้าที่ในการปกป้องอารักขาโชกุนแห่งวาโนะแล้วเธอนั้นก็ได้รับการฝึกสอนจากพวกคินเอมอนก็เลยทำให้เธอนั้นมีฝีมืออยู่พอตัวเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นวิชานินจาต่างๆการใช้ดาวกระจายใช้ดาบหรือจะเป็นสุดยอดนินจาวิชานินจาทลายอันทะอะไรแบบนี้ครับผมนอกจากวิชาต่อสู้แล้วชิโนบุนะครับยังได้ครอบครองพลังจากผลจุกุจุกุผลสุกงอมความหมายก็คือพลังของชิโนบุนะครับจะเพิ่มอายุให้กับสิ่งที่สัมผัสยิ่งแตะนานก็ยิ่งเพิ่มอายุไปเรื่อยๆอย่างถ้าแตะไม้นะครับก็จะมีอายุเพิ่มขึ้นถ้าแตะนานก็จะไปถึงขั้นทำให้ไม้นั้นผุพังได้หรือแม้แต่จะเพิ่มอายุขัยให้กับสิ่งมีชีวิตก็สามารถทำได้เช่นกันแต่ถ้าอัดพลังมากเกินไปสิ่งมีชีวิตนั้นก็อาจจะโตขึ้นแล้วก็อาจจะแก่ตายได้เหมือนกันซึ่งชิโนบุเธอคอยรับใช้โชกุนในสมัยของโคซึกิซุกิยากิแต่เมื่อโอโรจิขึ้นมาเป็นโชกุนแบบไม่ชอบธรรมชิโนบุนะครับก็เลยออกมาจากกลุ่มนินจาโอนิวะบังชูมาอยู่ในฝ่ายเดียวกันกับโอเด้งซึ่งในตอนนั้นนะครับชิโนบุนี่เธอกำลังสวยสะพรั่งเลยซึ่งหลังจากที่จบศึกกับไคโดเมื่อ 20 ปีก่อนชิโนบุนั้นเธอก็ถูกโอเด้งนั้นช่วยเอาไว้โดยการบอกว่าชิโนบุนั้นไม่เกี่ยวข้องพวกโอเด้งนี่ไม่รู้จักกับชิโนบุก็เลยทำให้ชิโนบุนั้นไม่ต้องถูกต้องโทษประหารจนวันเวลาผ่านไป 20 ปีพวกคินเอมอนนะครับกลับมายังวาโนะคุนิอีกครั้งชิโนบุนี่เธอก็ปรากฏตัวในรูปร่างอย่างที่เห็นนี่นะครับผมกลายเป็นสาวอวบไปแล้วแล้วเรื่องราวก็ดำเนินไปในส่วนต่างๆของภาควาโนะคุนิซึ่งเธอนะครับก็ได้เข้าร่วมในศึกใหญ่ที่ลูฟี่แล้วก็พวกซามูไรนี่เข้าต่อสู้กับไคโดเหมือนกันแต่ส่วนใหญ่ชิโนบุก็จะรับหน้าที่ในการ support ซะมากกว่าโดยวีรกรรมหลักๆของเธอในศึกนี้นะครับก็คือช่วยพาโมโมะนั้นหนีจากการถูกกลุ่มไคโดนั้นไล่ล่าเพราะโมโมะนะครับก็คือหัวเรือใหญ่ของชาววาโนะก็เลยถูกไคโดนั้นหมายหัวซึ่งเธอก็พาโมโมะนั้นหนีได้สำเร็จจนพาไปตั้งหลักได้ส่วนอีกเรื่องก็คือชิโนบุนั้นได้ใช้พลังจากผลจุกุจุกุทำให้ร่างกายของโมโมะนั้นกลับมาเป็นผู้ใหญ่ตามวัยที่แท้จริงนั่นก็คืออายุ 28 ปี ร่างกายแข็งแรงแข็งแกร่งถีบกระเด็นก็ยังไม่เจ็บว่างั้น แต่พลังของชิโนบุนะครับก็เพิ่มได้แค่ร่างกายเท่านั้น เพราะว่าอายุสมองของโมโมะนั้นก็ยังคงเป็นเด็ก8ขวบเหมือนเดิม โดยการที่ชิโนบุนั้นทำให้โมโมะกลายเป็นผู้ใหญ่ก็เลยทำให้โมโมะนะครับกลายร่างเป็นมังกรขนาดใหญ่ได้เหมือนกับไคโด และสามารถช่วยทุกคนบนเกาะโอนิงาชิมะดึงลากเกาะลงจอดที่พื้นดินของวาโนะได้อย่างปลอดภัย นี่ก็ถือว่าเป็นผลงานที่มาจากพลังของชิโนบุเหมือนกัน ที่ส่งผลให้โมโมะนั้นกลายเป็นมังกรขนาดมหึมาได้ และจนล่าสุดนี่แหละที่เลียวคุกิวนั้นบุกมา ซึ่งพวกชิโนบุนั้นก็ได้ประจันหน้ากับเลียวคุกิว แน่นอนครับว่าสู้เลียวคุกิวไม่ได้อยู่แล้ว แถมยังถูกดูดสารอาหารไปอีก แต่ก็นั่นแหละครับ มันก็เลยทำให้ชิโนบุนั้นกลับมาผอมสวยได้อีกครั้งอย่างที่เห็นนี่แหละครับผม โอเคครับผมสำหรับเนื้อหาของเราในวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะครับผม สุดท้ายนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อให้ช่องของเราไปให้ถึง 30,000 ซับด้วยนะครับผม ขอบคุณมากๆครับผม สวัสดีครับ